ท่านผู้ชมครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มีข่าวเล็กๆชิ้นหนึ่งประชาชนอาจจะสนใจบ้างเล็กน้อยตอนแรกแต่ตอนหลังนี้เรื่องราวก็เงียบไปแต่สำหรับผมแล้วมีความสำคัญมากก็เลยต้องมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังโดยหลักแล้วมันเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมกระบวนการยุติธรรมเนี่ยท่านผู้ชมครับเมื่อตำรวจดำเนินคดีกับใครก็ตามที่เป็นจำเลยพอดำเนินคดีเสร็จก็จะส่งสำนวนเนี่ยส่งต่อไปให้ที่อัยการนี่เป็นหลักการกระบวนการที่ขั้นตอนที่ทุกคนต้องทำแบบนี้หมดทั่วประเทศไทยเมื่ออัยการรับสำนวนแล้วอัยการก็ต้องมานั่งอ่านนั่งดูถ้าเกิดเห็นข้อมูลที่ตำรวจให้มาหรือหลักฐานให้มาไม่พอหรือว่าพอแต่ว่าตำรวจลืมเพิ่มข้อหาอีกข้อหาหนึ่งอัยการก็จะท้วงติงไปว่าเฮ้ยเรื่องนี้ขาดหลักฐานอันนี้นี้นะคุณต้องสอบใหม่นะสอบข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าเฮ้ยอันนี้จำเลยอันนี้ผิดข้อหาพรบคอมพิวเตอร์คุณต้องเพิ่มอีกข้อหาหนึ่งมานะวิธีการก็คืออัยการเนี่ยก็จะทำตามหลักการทำจนเป็นจดหมายส่งไปให้ให้ที่โรงตำรวจจะเป็นโรงพักไหนก็ตามอย่างในกรณีที่เกิดขึ้นคือโรงพักท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนั่นคือหลักการที่จะต้องส่งไปทางเอกสารแต่ถ้าเป็นอะไรที่รู้จักกันดีทำงานมาด้วยกันอัยการแค่ยกหูโทรศัพท์บอกเอ้ยช่วยสอบเพิ่มหน่อยเชิญคือไม่ต้องมีเอกสารไปก็ได้ทีนี้เรื่องมันเกิดขึ้นก็เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ก็คือว่ามีจำเลยคนหนึ่งซึ่งตำรวจจัดการอยู่ตัวสถานีภูธรตำรวจก็คือสถานีภูธรท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะฮะพนักงานสอบสวนในยศร้อยตำรวจเอกก็รับสำนวนจากพนักงานสอบสวนสภ.ท่ายางของจำเลยคดีความผิดฐานลักทรัพย์ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยไม่ชอบมีผู้ต้องหาเป็นหญิงหนึ่งรายเจ้าของสำนวนนะพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบชื่อร้อยตำรวจเอกภานุวัฒน์สังทอง ลงรับเป็นสำนวนทีนี้คดีเนี่ย จะครบกำหนดฝากขังผู้ต้องหาครั้งที่สี่ก็คือครั้งสุดท้ายละมากกว่านี้ไม่ได้ละในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัยการพนักงานเพชรบุรีมองดูแล้วว่าคดีพยานหลักฐานในสำนวนยังไม่เรียบร้อย ขาดเอกสารสำคัญในสำนวนหลายประเภทหลายฉบับซึ่งเป็นเอกสารสำคัญต่อการพิจารณาข้อเท็จจริงแห่งคดีเพราะอัยการต้องเป็นคนส่งฟ้องท่านผู้ชมครับเมื่อเขาส่งฟ้องแล้วเขาต้องมีหลักฐานพร้อมเพื่อเขาจะเอาหลักฐานมาให้ศาลดูว่าจำเลยทำผิดอย่างนี้นี่หลักฐานจำเลยพูดอย่างนี้นี่หลักฐานจำเลยเซ็นชื่ออย่างนี้นี่หลักฐานทีนี้เผอิญเผอิญมันจะเป็นฝากขังสุดท้ายแล้วก็คือว่าต้องรีบทำต้องรีบส่งมาอัยการก็เลยใช้วิธีประสานงานทางโทรศัพท์ให้คนที่รับผิดชอบคือร้อยตำรวจเอกภานุวัฒน์แจ้งข้อบกพร่องว่าอัยการอยากสอบสวนเพิ่มเติมแล้วค่อยทำหนังสือสั่งการตามไปทีหลังเนื่องจากว่าคดีเนี่ยมันจะหมดอายุความแล้ว จะได้ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำงานได้เร็วรวดเร็วขึ้นให้เสร็จเรียบร้อยภายในกำหนดฝากขังทีนี้พออัยการโทรไปเนี่ยร้อยตำรวจเอกภานุวัฒน์เนี่ยท่านอารมณ์ไม่ดีท่านไม่พอใจแต่ท่านก็รับปากจะหาหลักฐานเพิ่มแล้วตำรวจคือร้อยตำรวจเอกภานุวัฒน์ก็ส่งให้ตำรวจส่งสำนวนนำเอกสารดังกล่าวมามอบให้อัยการรับก็บอกว่าหลักฐานเพิ่มมาแล้วแต่ว่าท่านคุณภานุวัฒน์ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมในฐานความผิดผิดพรบคอมพิวเตอร์ ทีนี้เอาละสิร้อยตำรวจเอกภานุวัฒน์อารมณ์เสียขึ้นมาทันทีเลยไม่รู้เป็นอะไรก็เลยอาละวาดมาบอกว่าทำไมต้องแจ้งเพิ่มก็มันมีข้อหาใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วไม่ใช่เหรอท่านดูโทษหรือยังว่าโทษมันหนักกว่าเคยปรึกษาท่านผู้กำกับอนุรักษ์สิงห์สังบอกว่าไม่ต้องพนักงานอัยการเลยบอกว่าผู้กำกับอนุรักษ์ไม่ได้ฟ้องผมเป็นคนฟ้อง <laughs> เนี่ยผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังอัยการเป็นคนฟ้องและผู้ต้องหากระทำผิดข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ด้วยท่านร้อยตำรวจเอกภานุวัฒน์ท่านบอกเอาจริงๆผมไม่ว่างแจ้งหรอกผมอบรมสารวัตรอยู่อัยการก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรยังไงผมก็ต้องมีหนังสือสอบเพิ่มไปอยู่แล้วร้อยตำรวจเอกภานุวัฒน์บอกว่าอยากจะสั่งก็อะไรก็สั่งมาสั่งมาสั่งมาเลย ผมจะได้รู้ว่าคุณคือใครชื่ออะไรแล้ววางหูโทรศัพท์โคมเลยปรากฏว่ามีข้อความตามมาทีหลัง ในโทรศัพท์ของอัยการระบุว่าให้ขอโทษถ้าโชว์กึ๋นมากๆอาจโดนเล่นนอกเกมอ่ะเป็นเรื่องแล้วสิมีโทรศัพท์หมายเลขหนึ่งส่งข้อความมาเมื่อเวลา สิบหกจุดสองสอง น.ข้อความบอกว่าเป็นอะไรมากเปล่าอยากโชว์กันเหรอมาทำลูกพี่ก่อนนะเดินทางปลอดภัยนะเดี๋ยวจะได้เจอกันแล้วก็มีข้อความส่งมาติดๆอีกว่าทำอะไรทำดีๆนะคิดให้ดีขอโทษยังทันชอบจังคนที่อื่นผ่านมาท่ายางถ้าดูแลรักษาตัวดีเช็คเบสแป๊บถ้าผ่านมาคุณมีกึ๋นเรามีนอกเกมนะจ๊ะ อยาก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 เจอเว้ย ก็คือสรุปง่ายๆว่าข้อความอันนี้เนี่ยหลังจากมีการเช็คแล้วเนี่ยเป็นข้อความของ ร้อยตำรวจเอกภานุวัฒน์เชื่อมโยงร้อยตำรวจเอกภานุวัฒน์ที่รับผิดชอบทำสำนวนก็เลยกลายเป็นว่าข้อความเป็นการข่มขู่อัยการดูหมิ่นเหยียดหยาม ก็เลยทำให้ทางอัยการเนี่ยก็เข้าพบอัยการจังหวัดเพชรบุรีประสานงานติดต่อผู้กำกับสภ.ท่ายาง ก็เลยพาผู้ร้อยตำรวจเอกภานุวัฒน์เนี่ยผู้กำกับไปพบอัยการจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ได้ร่วมเจรจาพูดคุยซึ่งภานุวัฒน์ปฏิเสธว่าไม่ใช่เขานะแต่อย่างไรก็ตามทั้งผู้กำกับและพนักงานสอบสวนหัวหน้าพนักงานสอบสวนยืนยันว่าหมายเลขโทรศัพท์ซึ่งเป็นหมายเลขที่ส่งข้อความดูหมิ่นเหยียดหยามแสดงความอาฆาตมาตร้ายยังโทรศัพท์เข้ามาหาตนภายหลังจากที่ส่งความสุดท้ายมาเป็นหมายเลขของคุณภานุวัฒน์จริงๆอัยการก็เลยเดินทางไปแจ้งบันทึกประจำวันให้รับทราบว่าถูกข่มขู่ทางโทรศัพท์คนที่แจ้งความเป็นถึงพนักงานอัยการ ได้รับการดูหมิ่นเหยียดหยาม เป็นข้าราชการระดับสูงอย่างร้ายแรงยังเป็นการข่มขู่ให้เกิดความกลัวเพราะฉะนั้นแล้วช่วยจัดการให้หน่อยทีนี้อัยการก็บอกว่าร้อยตำรวจเอกภานุวัฒน์เนี่ยเป็นเจ้าพนักงานที่สามารถพกพาอาวุธปืนได้ ทำให้ตัวเขาเองมีความหวาดระแวงความเครียดอย่างสูงในการใช้ชีวิตประจำวันทำให้สูญเสียประสิทธิภาพในการทำงานในที่สุดแล้วเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นขั้นตอนปกติที่พนักงานสอบสวนส่งสำนวนให้พนักงานอัยการถ้าสั่งสอบเพิ่มเติมสั่งฟ้องได้ตามพยานหลักฐานแต่พฤติกรรมของร้อยตำรวจเอกภานุวัฒน์ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานไม่เหมาะสมซึ่งทางกองบังคับการตำรวจเพชรบุรีภูธรภาคเจ็ดสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องออกมาทำทุกอย่างให้ชัดเจนโปร่งใส ผมเนี่ยได้โอกาสผมก็โทรศัพท์ไปเช็ค กับพลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธรผบก.จังหวัดเพชรบุรีท่านบอกว่าตำรวจคนนี้เป็นคนดีมากแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยท่านบอกว่ามีเรื่องส่วนตัวต้องเครียดคำว่าเครียดก็คือว่าเผอิญไปได้ผู้หญิงคนหนึ่งมาเป็นแฟน แล้วก็เกิดสร้างปัญหาอะไรเป็นผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่อยู่แถวเขาเรียกอำเภอท่าข้าม ก็เลยทำให้ตำรวจเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับและเครียดก็เลยมีผลที่ทำให้ตำรวจคนนี้ต้องสติแตกไปก็มีการพูดกันให้สัมภาษณ์กันต่อไปว่าตำรวจคนนี้เนี่ยมีอาการโรคซึมเศร้าก็เลยเกิดคำถามถามต่อมาท่านผู้ชมครับว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นโรคซึมเศร้าแล้วนี่ที่ตำรวจร้อยเอกภานุวัฒน์บอกเข้าเรียนโรงเรียนอบรมสารวัตรเนี่ยตรเนี่ยให้ตำรวจที่เป็นไบโพล่าหรือเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเข้ามาอบรมเป็นสารวัตรให้ใหญ่ขึ้นเนี่ยได้ยังไงคนอย่างนี้ต้องไปหาจิตแพทย์ก่อนแต่ท่านพลตำรวจตรีอุทัยท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่หรอกเขาเป็นคนเครียดเป็นโรคเครียด แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยพลตำรวจตรีอุทัยก็เลยตั้งคณะกรรมการสอบสวนย้ายตำรวจคนนี้เข้ามาประจำอยู่ที่กองบังคับการตำรวจจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวน ในเรื่องวินัยว่าจริงไหมถ้าจริงแล้วนะข่มขู่จริงเนี่ยจะต้องลงโทษไปแต่ประเด็นที่ผมต้องการที่จะชี้ให้เห็น นะฮะในเรื่องนี้ ก็คือว่าท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับประชาชนนะถ้าตำรวจกับอัยการทะเลาะกันเนี่ยจริงๆบางคนก็บอกดีสิมันทะเลาะกันจะได้ดีแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยคนที่ซวยคือประชาชนคือเท่าที่ผมสังเกตมาท่านผู้ชมครับตำรวจเนี่ยจะส่งฟ้องอัยการทุกเรื่องทั้งทั้งที่บางเรื่องตำรวจสามารถที่จะสั่งไม่ฟ้องได้แต่ตำรวจจะผ่องทุกเรื่องไปที่อัยการอัยการก็รับเรื่องมาก็จะดูเรื่องถ้าเรื่องบางเรื่องมีไม่สามารถจะสั่งฟ้องได้เพราะขาดหลักฐานก็จะโทรกลับมาให้ตำรวจอย่างเงี้ยส่งจดหมายมาให้สอบเพิ่มเติมนะสอบข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อสามข้อสี่ข้อห้าเพื่อให้สำนวนมันสมบูรณ์ที่อัยการจะได้ขึ้นไปฟ้องได้ในขณะเดียวกันถามว่ามีการร่วมมือกันไหมระหว่างตำรวจอัยการมีและไม่มีจำเลยหลายคนที่ผมรู้จักเคยวิ่งตำรวจตำรวจก็ทำสำนวนให้อ่อนหรือสั่งไม่ฟ้องพอไปถึงอัยการตำรวจจะบอกคุณไปวิ่งอัยการเองนะหรือบางทีตำรวจสั่งฟ้องคุณเกิดจำเลยอาจจะรู้จักอัยการอัยการก็บอกว่าเดี๋ยวผมสั่งไม่ฟ้องให้เมื่อสั่งไม่ฟ้องเรื่องจะส่งกลับมาที่ตำรวจ ตำรวจก็ต้องมาวินิจฉัยว่าที่อัยการสั่งไม่ฟ้องทั้งที่ตำรวจสั่งฟ้องนั้นมีเหตุผลไหมถ้าไม่มีเหตุผลตำรวจก็จะค้านไม่เห็นด้วยถ้าไม่เห็นด้วยเรื่องกับอัยการคราวนี้อัยการสูงสุดเป็นคนตัดสินใจละว่าที่ตำรวจค้านกับที่อัยการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยใครมีน้ำหนักมากกว่ากันถ้าอัยการมีน้ำหนักมากกว่าอัยการสูงสุดจะบอกว่าเอาละที่อัยการสั่งไม่ฟ้องนั้นถูกต้องละนี่คือกระบวนการขั้นตอนแต่ว่าถ้าตำรวจอัยการเนี่ยทะเลาะกันเนี่ยท่านผู้ชมครับประชาชนยืนอยู่ตรงกลางยืนอยู่ตรงกลางไม่มีความสุขไม่รู้ว่าหวยจะออกที่ใครและผมคิดว่าบทบาทหน้าที่ตำรวจอัยการต้องทำงานร่วมกันและที่สำคัญที่สุดที่สำคัญที่สุดผมก็เรียนท่านพลตำรวจตรีอุทัยไปแล้วว่าบุคลากรตำรวจนี่เป็นต้นน้ำกระบวนการยุติธรรมต้นน้ำเลยต้นน้ำแรกสุดจะดำเนินคดีหรือไม่ดำเนินคดีอยู่ที่ตำรวจเพราะฉะนั้นแล้วคนที่เป็นพนักงานสอบสวนนั้นจะต้องอดทนต้องมีความรู้สอง สามต้องพิจารณาหลักฐานอย่างรอบคอบเหมือนกับที่ตำรวจที่ส่งเรื่องไปที่อัยการอัยการบอกว่ายังมีขาดอีกข้อหาหนึ่งนี่ผิดพรบคอมพิวเตอร์ก็แสดงว่าตำรวจไม่รอบคอบถ้าไม่รอบคอบถ้าเป็นโจรผู้ร้ายที่ทำคดีร้ายแรงขึ้นมาแล้วเกิดไม่รอบคอบตรงนี้แล้วถ้าอัยการเล่นด้วยเห็นด้วยว่าไม่เป็นไรหลักฐานพอละแล้วจำเลยก็ไปหลุดเอาที่ศาลคนที่ซวยคือประชาชนใช่ไหมท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความร่วมมือซึ่งกันและกันระหว่างตำรวจอัยการเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดผมก็ไม่ใช่ชอบอัยการนะนี่ผมมีเรื่องฟ้องอัยการอยู่ข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแต่ขณะนี้งานนี้ผมต้องยืนยันว่าตำรวจผิดและผมก็ได้ข่าวมาว่าจะคุยท่านผู้การจังหวัดเพชรบุรีท่านเอาเรื่องนี้อย่างจริงจังท่านอาจจะพูดพลาดไปบอกว่าตำรวจคนนี้มีโรคอาการโรคซึมเศร้าไบโพล่าแต่จริงๆท่านอธิบายเพิ่มเติมบอกผมพูดผิดไปจริงๆแล้วตำรวจคนนี้เครียดเครียดเพราะว่าไปได้ผู้หญิงมาคนหนึ่งเป็นแฟนแล้วเกิดมีภาวะการความขัดแย้งกันอย่างหนักเพราะฉะนั้นตำรวจอย่างนี้ร้อยตำรวจเอกภานุวัฒน์เท่าที่ทราบเนี่ยผู้การจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยไม่ให้เป็นพนักงานสอบสวนต่อไปละย้ายข้ามสายเลยอาจจะไปอยู่ฝ่ายปราบปรามอาจจะอยู่ฝ่ายสายสืบหรืออยู่จราจรเพราะว่าถ้ายังอยู่พนักงานสอบสวนก็ต้องเจออัยการทุกวันและอัยการถือว่านี่ตำรวจมาข่มขู่เขาไม่ยอมนี่คือเรื่องที่ผมอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังมันเป็นเรื่องเล็กๆก็จริงนะท่านผู้ชมแต่มันสะท้อนให้เห็นข้อเท็จจริงหลายประการ